ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
แตะไปก่อนนะ
อะไรนะลูก ฮะ
ใส่จุดแตะไปก่อน
ใส่เกือบแตะไปก่อนเอาพระมาอะไรมาเลยอุ่นเลย อุ่นไปเอาจานค่ะอาจารย์ขนมหนูเลยเร็วไปเร็วพระมาแล้ว อย่าวิ่งอย่าวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ โอ้ เกือบแล้วเกือบไม่ทันแล้ว เกือบไม่ทันแล้ว
ไม่มีครับ
ถอดรองเท้านะลูก แล้วใส่บาตรต้องถอดรองเท้าอธิษฐานด้วย สาธุสาธุบุญกุศลที่หนูได้ทำในวันนี้ ถือดีๆนะลูก ทำดีๆเย็นดีๆ
ยกสามครั้ง
แล้วนั่งถ่ายแล้วมันมืดน่ะ คุณยายจงควรมองดูฮะ ยายยืนยิ้มอยู่พว ยายจงควรยืนยิ้มอยู่มองมินใส่บาตร เช้านี้เมนูไข่ไข่ นี่แกงไข่นะทุกคน ส่วนอันนี้ <laughs> ทอดไข่ โอ้ยเมนูไข่ไข่เลยวันนี้ พี่ก้อย กินเยอะๆลูก เปลี่ยนเมนู แต่ละวันเราจะไม่กินซ้ำกัน บางวันก็กินไก่บางวันก็กินเนื้อบางวันก็
ให้น้องหรือยัง
อย่างนั้นละ
ให้
น้ำเสร็จหรือยัง
น้องบอกว่าเอาแค่นั้น เรามันได้เยอะหรอเพราะว่าแต่ละมือมันก็ซื้อซ้ำนั้น ก็อมตินก็ใส่ ไม่รู้ก็ใส่เข้าไปแล้วขนมใส่ไปแล้วในกระเป๋า จิ้มละลายลูกแซ่บ อร่อยไข่ดาว เนี่ยไข่คือมีติดบ้านนะต้องซื้อไว้ติดบ้าน เวลาที่แบบอยากเปลี่ยนเมนูก็กินไข่ไข่ แกงไข่ว่าจะใส่ชะอมละแกงเมื่อเช้าแต่ลืม มันสุกแล้วก็เลยไม่เป็นไรอ่ะ เพราะพ่อบอกว่าใส่ชะอมน้ำจะได้นัวนัว แกงหล่นไข่ ป้าแตนยังชอบนะแกงหล่นไข่ แดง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  แต่วันนี้ไม่หนาวเนาะวันนี้เนาะ ไม่หนาววันนี้ เบลว่าจะเข้าไปนั่นอยู่จะทันไหมเนี่ย
ไหน
จะเข้าไป ซื้อของในตลาดนะไม่รู้จะทันไหม
ลืมว่ามันหายร้อนแล้วก็เป่า
ฮะ
หนูลืมว่ามันหายร้อนแล้วก็เป่า เพราะว่าอันนี้มันร้อนแต่อันนี้มันเย็นแล้ว
ข้าวฮ้อนข้าวฮ้อนแกงเย็น เพราะมาสายไงนึ่งข้าวก็เลยสุกสายหน่อยยังดีที่ทันใส่บาตร ทุกเช้านะคะ ตื่นเช้ามากช่วงนี้น้องมิน โอ้เบะมาจากสวนยางไม่ต้องปลุกเลย ลุกเองแล้ว
หนู
ดีมากเลย
ลุกปุ๊บมันก็ปุ๊บ
บอก <laughs> ได้ยินเสียงพี่บอยลุกลุกเลยบ่ลูกบ่
ก็เดินลงมา
เก่งจังนะ
คนมีเซนส์
คนมีเซนส์ดีแล้วล่ะ ดีกว่าปุ๊ก
ลูกแต่ไม่รู้ใช่ไหมพี่พลอย
<laughs> รู้แต่ไม่ลุกเลย
ลูกแต่ไม่รู้
ยังไงลุกตื่นแต่ยังไม่ลุก
ลูกแต่ไม่รู้
ไม่ใช่ว่าลุกยังไม่ลุก ตื่นแต่ยังไม่ลุกจากที่นอนแค่นั้นเอง กินลูกโอ้หลายคำแล้วกินข้าวร้อนๆเลยอร่อย จิ้มไข่ดาว ไข่ออนเซน <laughs> เพราะไม่สุกเท่าไหร่แล้วคะไอออนเซนบ่
ยำตื่น
ยายมักตูมบ่ จิ้มโป๊ะอู้คำข้าวใหญ่แต่ปุ่นเนาะ
นี่คันมันเอามันเป็นเม็ดดำแบบนี้บ่
ไปแล้วลูก
ข้าว
เอ้บ่
เม็ดข้าวที่มันดำๆอ่ะ
มันเป็นอันนั้นซื้อ
ไงบอกว่า คันมันตากฝนแล้วมันดำมันดำคือสีมันจมสีเลยบ่
ก็มีระดับเท่านั้น
มันเป็นแร่
ซ้ำของหมิวซ้ำของหมิวอ่ะ เป็นสีละเละของเราขาวเลยนี่ ขนาดข้าวเก่านะทุกคนเนี่ย ขาวอยู่ย่าชีมาย่าชียังถามเลยเมื่อวาน
ข้าวใหม่บ่
ข้าวไหม้บ่ไปกินข้าวไหม้บ่ยังเลยนะยังไม่ได้ลองชิมแล้วข้าวใหม่ กินข้าวเก่าไปก่อนเพราะว่าอะไร เพราะมันอ่อนมากก็แล้วมันจะเหนียว เวลาเรานึ่งอ่ะ ถ้านึ่งเยอะเกินไปมันก็จะ
ข้าวใหม่เหรอ
เสียดายข้าว
ข้าวใหม่เหรอ
แม้นข้าวไหม้นะมันอ่อนนะเด้อุ่นเลย
มันต้องรอใช่ไหม
เบ๊ะ
มันอุ่นมัน
ตอนนั้นเบ๊ะจะเล่ายังอากาศแสงแดดอะเบ๊ะเอาตังค์ให้หนูไปซื้อไอติมนะหนูร้อนจะเลิกเรียนอะ
รอให้อากาศแข็งแดดเอาตังค์ให้หนูไปซื้อกินนะ
ก็ไปเอาให้แล้วในใส่ในกระเป๋าน่ะ
มาถึงตอนเลิกเรียนแล้ว
ใช่แล้วค่อยซื้อลูกเลิกเรียนมาค่อยซื้อ โอเคอ่ะกินข้าวเยอะๆเรากินให้หมดนะ เก่งแล้วพุ่นน่ะ เริ่มโตเหมือนพี่พลอยแล้ว กินข้าว ทุกเช้าทุกเย็น กลางวันเห็นว่ากินข้าวเลยนะ กลางวันเนี่ย กินข้าวต้มหมดถ้วยเลยบ่ลูก บ้าคือเก่งแท้ หอมบัวค่อยไปซื้อหอมบัวแบงอันน้อยๆน่ะนะฮะยังไม่ได้ปลูกอยู่
โอ้ยนั่นแหละมันเป็นฝอยอันนี้ไข่เนี่ยมันก้านใหญ่
อ๋อแมน
เอาก็กินใบมันคือเก่าน่ะ
อัน ซื้อไปเลยเนี่ย เอออันนั้นได้หอมเป๊ะอันนี้ไม่ได้หอมเป๊ะ โอ้ยายนะมันมีมาขายแตงเนาะมันนี้เนาะ
อันนี้แตงอันนั้นก็ติ้มล่ะ
มันแพงนะชาวบ้านยายนะมา10 บาทมาเต็มถุงหนึ่ง
เออแม่น
มันมือเฮาจะได้แบบมีมาได้เราเลย โอ้
ไม่พักเขาโมมาว่าซั่น
บ่มีมาบ่มันนี้น่ะ โอ้ <laughs> เขาเกี่ยวข้าวเตะ นี่เจอตานะคะตาชาญกับยายแกมา ซื้อ หางผัก หอมนะหัวหอมมาไปปลูก แกว่าเอาหัวใหญ่นะเออบางเว้ยเดี๋ยวซื้อมะเขือเทศก่อน มะเขือเทศหน่อย
เยอะแล้วเยอะกว่าเห็ดนี่
มะเขือเทศจากบาทนี่
เศร้า
ก็มีไอ้ถุงอันนั้นนะ เอ๊ะถ้าได้10 บาทไม่ต้องมาได้เสื้อมะนาวนะแมนโอเคโอเค ทราบว่าเมื่อกี้ไม่ทำมันละนาว จ้ะ โอเค วันนี้แม่เสบุญไม่มาเนาะ แล้วตลาดแต่เช้า